สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยธิดาพุ่มเพชร อยู่ชั้นป หนึ่งทับสองค่ะ
น้องนิชาทำอะไรอยู่ลูก
หนูกำลังดูเรื่องของปูนาอยู่ค่ะ หนูอยากรู้เรื่องของปูนามากเลย แล้วตอนนี้หนูขอแม่ดูคลิปปูนาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ไหนหนูดูเรื่องอะไรคะ ขอแม่ดูหน่อย
ตัวนี้ค่ะ
อ๋อ
หนูอยากรู้ว่าปูนามีสายพันธุ์มีกี่สายพันธุ์ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
แม่แม่แม่เนี่ยหนูจับปูมาได้ค่ะ แต่หนูไม่รู้วิธีสังเกตว่าอันไหนตัวผู้อันไหนตัวเมียคะแม่
อ่าแล้วหนูอยากรู้ตัวไหนก่อนล่ะคะ
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวผู้ค่ะ กล้ามจะใหญ่นะคะ แล้วก็มีปิ้งอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อ่า ปูนานะคะนี่ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วสีเขาจะเข้มกว่าตัวเมียนิดนึง
แม่คะแล้ววิธีสังเกตตัวนี้อีกตัวนึงล่ะค่ะ
นะ ตัวเมียใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวแม่ดูก่อนนะตัวเมีย อ๋อ อันนี้เป็นตัวเมียค่ะ ปิ้งเขาจะใหญ่กว่า ปิ้งเขาจะใหญ่กว่าค่ะ เพราะว่าเขาจะไว้อบอุ้มไข่แล้วก็ไว้รองรับ อ่า อุ้มท้องลูก พอเขาจะคลอดเขาก็จะไอ้นี่ แต่กล้ามเขาจะเล็กกว่าตัวผู้นะคะ เข้าใจไหมคะลูก
เข้าใจแล้วค่ะแม่เพราะหนูสนใจเรื่องปูมากเลยค่ะแม่
โอเคค่ะ
ได้ทั้งปูได้ทั้งปลา
นิชาหันหน้ามานะคะ วันนี้เราไปทำภารกิจอะไรกันคะ
จับปูครับ อันนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือปูที่เราไปจับมาเมื่อคืนนะคะ ก็คือเราแบบว่าใส่ให้น้องแบบว่าคายขี้ดินคายขี้โคลนออกมาแล้วนะคะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ ต้องใส่ใบเตยให้น้องนะคะ นี่ใบเตย
ไหนดูสิคะใบเตย อ๋อค่ะ ใส่ใบเตยเพราะอะไรคะ เพื่อช่วยเรื่องอะไร
เพื่อให้ช่วยให้ตัวน้องหอมได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
พอเราเอาไปประกอบอาหารก็ได้ไม่เหม็นไม่ เหม็นคาวนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ เสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปเปลี่ยนน้ำให้น้องเนี่ย
อ๋อ อันนี้วิธีการจับปูเหรอคะเนี่ย
ค่ะอันนี้วิธีการค่ะ
โอ้โห จับเองเลยเหรอคะไหนขอดูการจับหน่อยสิคะ โอ้โห
เขาจะเอาขาตรงนี้มาหนีบตรงเรา เราก็ต้องจับไปตรงนี้
อ๋อ
เดี๋ยวน้องนิชาก็จะมาบอกนะคะ ว่าตัวผู้กับตัวเมีย เขาจะต้องดูยังไงและชนะยังไงนะคะ เริ่มจากตัวผู้นะคะ ตัวผู้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็จะมี กล้ามใหญ่และกล้ามเล็กนะคะ อันนี้ตัวเปรียวนะคะเปรียวก็เลยนี่จิกหนูละ แล้วก็จะเป็นลักษณะตรงนี้จะเป็น รูปร่างยาวลงมาแล้วค่อยมาใหญ่อย่างนี้ นะคะนี่ค่ะ ใส่ไว้ในนี้นะคะเขาจะเปรียวเป็นเปรียวเริ่มจากตัวเมียตัวเมีย ตัวเมียตัวนี้ก็จะเอาออกเขาจะออกให้ได้ค่ะก็เลย โอ้ยโอ้ยเจ็บ นี่นะคะทุกคนนี่คือตัวเมียนะคะเอา ตัวเมียก็จะเป็นแบบนี้นะคะลักษณะก็จะเป็นกล้ามใหญ่แต่จะเล็กกว่าตัวผู้นิดหนึ่งนะคะ นี่ ตัวเมียก็จะเป็นแบบ เต็มแผ่นเป็นเต็มท้องเลยพอเขาท้องเขาก็จะเอาแผ่นนี้หุ้มลูกหรือหุ้มไข่ไว้ เอาออกก่อน เดี๋ยว นี่จ้า กระดองจะเป็นแบบนี้ ปูตัวหนึ่งก็จะมี แปดขาสองก้ามนะคะข้ามละสองข้ามละสี่กับสี่ขาดู ดินแล้วค่ะ นี่นะคะทุกคนปูที่เราน็อกน้ำแข็งไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะต่อไปเราก็จะเอาไปประกอบอาหารนะคะ ก็จะเอาไปพวกทำปูนึ่งสมุนไพรอ่องมันปูนะคะทุกคนอย่าดราม่าน้องนิชานะเพราะมันเป็นชีวิตของเรานะ บางคนเขาก็กินนะคะทุกคน แล้วก็ อย่าดราม่าน้องนิชานะขอบคุณนะคะขอให้มาดูเยอะๆนะ ขอบคุณค่ะ มาค่ะทุกคนอันนี้ก็คือปูที่เราดอกไว้นะคะเราก็จะมาทำความสะอาดกันเลย แต่มีพี่ชายคนหนึ่งที่จะต้องช่วยขัดนะคะเพื่อความทำความสะอาดอีกรอบ เมนูอาหารหลักๆที่เราจะทำก็อ่องมันปูและทำปูนึ่งสมุนไพรนะคะ
อันนั้นใช้อะไรขัดอะคะ
อันนี้ใช้มะนาวขัดค่ะส่วนพี่ใช้ที่ล้างจานขัดก็ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
เพื่อเผื่อแบบว่าสิ่งสกปรกเขาจะได้ออกไปให้หมด ก็ได้รับประทานอย่างง่ายดาย
อันนี้คือจะขัดขจัดค่าสิ่งสกปรกได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ได้หมดเลยค่ะแต่ต้องขัดอีกรอบนึงก็คือให้พี่ชายขัดให้ เพราะว่าเดี๋ยวสิ่งสกปรกมะนาวมันอาจจะไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะคะก็เลย ก็เลยต้องใช้สองวิธี
อืม มะนาวช่วงช่วยเรื่องอะไรนะคราบสิ่งสก
คราบสิ่งสกปรกพวก
แบคทีเรีย
แบคทีเรียอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
บางตัวก็ไม่ค่อยสำเร็จ นี่จ้ะ ตัวใหญ่มาก
ทุกเมนูต้องทำปูให้สะอาดก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะห้ามไม่ทำแบบนี้มันก็จะไม่สะอาดมันก็จะไม่น่ากินแล้วบางทีก็แบบว่ามีพวกสิ่งสกปรกลงไปพอกินเข้าไปก็อาจจะปวดท้องได้ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
มะนาวหนึ่งชิ้นต่อสามตัวนะคะ
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าทำไปเรื่อยๆมันจะไม่ดีแล้วสิ่งสกปรกมันก็จะใส่เข้าไปในตัวอื่นเพิ่มเพิ่ม ปูแบบนี้หายากนะคะส่วนใหญ่เขาจะอยู่ในรู
อืม
ถ้าไปดึกเกินไปหรือไปช้าเกินไปเขาจะอยู่ในรูอะค่ะเนี่ยแล้วก็จะหายากละ
อืม
บางคนไปแต่เที่ยงไม่มีเลยกลับมาไปอีกรอบหนึ่งอาจมีเยอะอ่ะเขาก็สามารถรู้ได้แล้วว่าเออตอนมืดมีแล้วไม่ใช่ตอนเที่ยง
อืมค่ะ
บางคนเขาต้องก็ไปตั้งแต่เที่ยง
อืมค่ะค่ะค่ะ
ทุกคนอันนี้คือน้ำเดือดนะคะเราจะใส่เกลือป่นลงไป เราจะตามด้วยข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ตามด้วยปูค่ะ
ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนใช่ไหมคะต้องรอให้ปูเปลี่ยนสีไหมคะ
ต้องรอให้ปูเปลี่ยนสีเป็นสีส้มค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
นี่นะคะทุกคนปูนานะคะที่เรานึ่งเสร็จแล้วเป็นปูนาต้มสมุนไพรค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ น้องนิชาขอตัวลาไปกินก่อนนะคะ อร่อยมากแน่ๆ นี่นะคะปูที่เราก็จะทำอ่องมันปูนะคะนี่ค่ะมีได้ไข่แน่นๆเลยนะคะนี่ แน่นๆเลยค่ะ ทำแล้วน่าจะน่ากินมากเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนก็คืออ่องมันปูที่เรากำลังจะทำมาเราก็จะเขี่ยม นี่ค่ะมันของปูจะเรียกว่า ไข่ ไข่ปู เขี่ยออกค่ะ
อันนี้คือวิธีการทำของมันปูใช่ไหมคะทุกคน
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้เราทำจนหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ทำจนหมดเลยค่ะหมดกันมา
อ๋อ อ๋อ แล้วเดี๋ยวจะมีขั้นตอนการต่อไปใช่ไหมคะ โอเคนะคะ
นี่นะคะทุกคน มันปูหรือจะเรียกว่าไข่ปูหรือเนื้อปูก็ได้นะคะที่เราแกะมาจาก ตัวปูนะคะเราก็จะเอาไปทำอ่องมันปูนั่นเอง เดี๋ยวน้องนิชาก็จะขอตัวลาไปทำอ่องมันปูก่อนนะคะ มันปูที่เราแกะมาแล้วแกะมาได้เลยนะคะเราก็จะเริ่มเอาของปรุงนะคะนี่ที่เราเตรียมไว้อย่างแรกใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไข่ไปเสร็จแล้วนะคะก็ใส่ นี่ค่ะผงปรุงรสนะคะ ใส่ไปหมดเลยนะคะคน ต่อไปตามด้วยน้ำปลานะคะใส่นิดหน่อยพอไม่เดี๋ยวเค็มเกินค่ะ เจียว ต่อไปเริ่มเจียวกันเลยนะคะ ถ้าเราใส่ไข่ไปบางคนไม่ชอบใส่ไข่ก็ไม่ต้องเป็นไรนะคะก็ไม่ต้องใส่ไข่ก็ได้ แต่สำหรับน้องนิชาก็จะใส่ค่ะ เพราะที่บ้านกินกันหมดกินชอบกินใส่ไข่ด้วย ต้องรอให้ฟองขึ้นเยอะๆก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็จะเทใส่ถ้วยนะคะ ถ้วยที่เราจะเอามาทำเป็นอ่องมันปูก็คือถ้วยแบบนี้ค่ะ เทใส่เลย แล้วก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะทุกคนนี่ค่ะอ่องมันปูที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะน้องนิชาก็จะขอตัวลาไปรับประทานหรือจะเรียกว่ากินก็ได้นะคะน้องนิชาก็จะขอไปกินก่อนนะคะบ๊ายบาย
เรื่องสืบเสาะ ปูนาของหนูนะคะ ปูนาจะมีสองประเภทนะคะ ตัวเล็กนะคะ สีน้ำตาลค่ะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่ก็จะเป็นกล้ามใหญ่ ตัวใหญ่ก็จะเป็นกระดองสีม่วงนะคะ ตัวเล็กก็จะเป็นกระดองสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะ แล้วผลข้อดีของเขาก็จะสามารถเอาไปประกอบอาหารได้ค่ะ ส่วนข้อที่ไม่ดีนะคะ ก็เขาก็จะอาจจะกัดกินต้มข้าวของเรานะคะ แต่ถ้าใครไม่ระมัดระวังนะคะ เขาอาจจะหนีบนิ้วเราได้นะคะ เฉพาะที่ตัวเขาเปรียวๆนะคะ เปรียวๆคือจะซนมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ